ผมว่านะ อืม รายการนี้มันแบบ ไม่มีสาระนะ แต่เกิดใครไม่อยากจะดูก็ไม่ต้องดูนะ ถ้าเกิดใครจะดูเพื่อความบันเทิงก็ดูได้นะ เออ ก็มาบอกแค่นี้แหละนะ เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการพากย์เสียงกันนะ ถ้าเกิดคุณกำลังหาสาระจากคลิปนี้นะครับ คุณก็ผิดหวังนะครับ เพราะว่าคลิปนี้อัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้สาระ สิบเปอร์เซ็นต์ พอที่เหลือเราจะออกนอกทะเลไปแกนไลน์กันวู้ ก่อนที่มันจะออกทะเลไปมากกว่านี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการพากย์เสียงกันว่าขั้นตอนแรกเราจะต้องทำยังไงกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มันเป็นขั้นตอนที่โคตรจะสำคัญสำหรับการพากย์เสียงเลยนะครับ นั่นก็คือคุณจะต้องไปซื้อไมค์ใช่ครับ คุณจะต้องไปซื้อไมค์เพื่อมาพากย์เสียงนั่นเองนะครับ ไม่มีไมค์แล้วจะพากย์ได้อย่างไร ขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณจะต้องฝึกพูดนะครับ นั่นไง ฝึกพูดครับผม เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ นั่นก็คือการฝึกพูดในที่นี้นะครับ เพราะนั่นก็คือการฝึกพูดแบบพูดให้ชัดถ้อยชัดคำแล้วก็ฟังรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่พูดแบบแบบผมนะ เออ แบบนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ ก่อนที่เราจะพากย์ดีๆได้นั้น เราจะต้องรู้จักการกระดกลิ้นนะครับ รอเรือเป็นรอเรือนะครับ รอริงเป็นรอริงนะครับ งงสิว่าทำไมรอลิงถึงกระดกลิ้นนะครับ เพราะว่าเรือมันนั่งอยู่ในลิง แฮ่อะลิงมันนั่งอยู่ในเรือ แฮ่อะถูกแล้ว งงสิ ผมก็งงว่าผมเล่นมุกอะไรของผมเนี่ย แต่สรุปนะ รอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นนะ ขั้นต่อไปนะครับ คุณจะต้องรู้จักการใช้เสียงนะครับ นั่นก็คือการใช้เสียงในโทนต่างๆ ทำให้เสียงมันแตกต่างกัน สมมติว่าคุณไม่มีเพื่อนเลย อย่างผมนะ นะ พากย์คนเดียวก็ต้องทำหลายเสียงนะ อืม นั่นแหละ นะ อะตัวอย่าง <laughs> พอจะมีสักสองร้อยไหม เว้ยเสาเทียน วันนี้คือวันตายของเจ้า
จะหัวเราะทำไมนักหนาเนี่ย
สุกุบิดูบิดู
ฉันว่านะอาม่ารสหมูสับอร่อยสุด
ไม่ ฉันคิดว่าอาม่ารสต้มยำกุ้งต่างหากที่อร่อยที่สุด หลังจากที่ทุกท่านนะครับอาได้รับการฝึกฝนมาอย่างยาวนานจนชำนาญช่ำชองเชี่ยวชาญแล้วนะครับอา ก็ได้เวลาที่ทุกท่านอา จะได้เวลาอาจะอาทำไมนักหนานะ โอเคครับผมก่อนนี้ก็หมดนะ ชั่วโมงสอนของผมละ โอเค bye bye ทุกคนไปฝึกฝนกันเองนะ แล้วก็ไปพากย์เสียงกันได้นะ ส่วนเรื่องโปรกงโปรแกรมอะไรนะเออ ก็ไปศึกษากันเองนะ ผมไม่มีสอนนะ เพราะว่ามันหมดชั่วโมงของผมละนะ ก็ไปศึกษากันเอง แต่อย่าลืมนะ พากย์ได้ แต่อย่าไปผิดลิขสิทธิ์นะ เพราะว่ามันไม่ดีนะจ้าหนูจ้า พากย์สนุกสนุกขำๆกันเองได้นะ แต่อย่าทำผิด โอเค bye bye ทุกคน bye